<coughs> จะเป็นอย่างไรถ้าชีวิตของเราเป็นเกม เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BEG Channel แล้ววันนี้คุณอยู่กับเกม Life is a Game ชีวิตก็คือเกม อันนี้ละ เอาละ มันจะเป็นยังไงไปดูกัน วันนี้นะครับทุกคนสังเกตหรือเปล่า ผมน่ะ เสียงดีขึ้น สงสัยผมจะหน้าตาดีขึ้นนะทุย ไม่ใช่ครับ วันนี้ผมได้ไมค์มาใหม่แล้วก็เทคนิคในการทำให้เสียงชัดเจน ท่านผู้ชมก็เลยได้รับเสียงที่ชัดเจนยังไงล่ะครับ เอาละผมเป็นผู้ ใช่ไหมผมก็เรียกผู้ชายไง <coughs> เกิดมาแล้วก็ต้องเป็นทารกก่อนใช่ไหมใครจะแก่เนาะ เอาละอ้อนพ่อแม่หน่อย อย่างนั้นแหละ กินนมกินนมไปลูก นั่นแหละเป็นเด็กก็ต้องกินนมโดดนมเยอะๆ โตมาไม่ได้กินนะลูก <laughs> ไอ้นี่เลี้ยงน้องไอ้เด็กดื้อ นี่ จิตรกรวัยเด็ก เลี้ยงน้อง เด็กดีครับเลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง เด็กดีแล้วก็เด็กเลวในเวลาเดียวกัน เอาละ กีตาร์ กีตาร์นี่เป็น ดนตรีที่ผมอยากเล่นมากแต่ผมเล่นไม่เป็น เอาจีบสาวหน่อยโอ้ยติดด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันเพื่อน เอาอีกสักคนสิไม่เอามานี่ คิดเกินเอาไอ้เนิร์ดนี่แหละ เอ้ย ชนะเว้ย ผมไม่ค่อย โอ้เพื่อนไม่ครบ ดูสิผมจะได้เป็นอะไร เฮ้ยนักฟุตบอล ที่จริงนะผมเคยเล่นเกมนี้อยู่ แต่ว่าเพิ่งจะมาแคสก็ครั้งแรกแหละ ผมมีคำถามในใจเสมอนะครับ ว่าทำไมเป็นนักฟุตบอลถึงต้องหัวล้านด้วย อุ๊ยเดี๋ยวจะตายแล้ว ไม่ game over แล้วครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเห็นแก่เงิน เอาใหม่ครับเอาใหม่ <coughs> มัวแต่พูดเพลินไปหน่อย เอาละเอาใหม่ <laughs> มัวแต่พูดเก็บแต่เงินตายเลยไหมตาย ดีแล้วครับคนหมดกำลังใจในชีวิต เกมมันก็บอกเราอย่างหนึ่ง ว่าจะมีแต่เงินไม่ได้แล้วต้องมีกำลังใจเหตุผลด้วยในการใช้ชีวิต เป็นไงลึกซึ้งไหมล่ะ เอ้ยจิตรกรเว้ย เอ้ย เอ้ย เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง เด็กต้องซุกซนครับ ไม่มีใครว่าเราหรอก อ่ะฟุตบอลสิ เนี่ยเก๋าครับผมเก๋าเตะบอลในโรงเรียน เอ้ย เขาเพื่อนเอ้ยมันต้องแนวเดียวกัน เฮ้ยจีบสาวเอ้ย โอ้ย ร้ายไม่เบา เอ้ย ชนะอีกแล้ว มันก็กำหนดมาให้ชนะนั่นแหละ <laughs> ครบหน่อย ดูซิเป็นอะไรอ๋อพนักงานออฟฟิศ เดี๋ยวเก็บแต่เงินครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะตายเหมือนเมื่อกี้อีกลบ เฮ้ย ช่วย โอ้ยอดเพชรเลย กินบ้าง ว้าวโซเซต เอ้ยเก็บเงินอีกนิดนึงนะเพชรมาเอ้ยเก็บ เอ้ย เก๋าครับเตะบอลใส่ร้านคนอื่น เอาละได้เวลาจีบสาวเอาสาวที่นั่งรถนี่ไม่ได้เหรอ แจ่มที่สุดเลยนะผมว่า เอ้ย ขันหมากมาแล้วจ้า ไหนไหนคนไหนเอ้ยคนนี้แหละ สาวว่าเองไม่รวยพอ เอานี้เลยซิกแพค โอ้โอ ตายแล้วกลายเป็น ชายโสดซะแล้ว นี่แหละเนาะไม่มีใครเอา ต้องอยู่บ้านคนเดียว เฮ้ยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เก็บประชดชีวิตไงก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว ไม่ช่วยครับเดี๋ยวหลังหัก เอ้ย เตะบอลครับ เก๋าไหมล่ะ เก็บเงินอีกนิดนึง เพชรครับเอ้ยเก็บ ไม่เป็นไรครับไม่มีแฟนไม่เป็นไร มีแฟนก็ไม่ตายครับ เอ้ยซื้อบ้านซะเลย ซื้อสักนิดนึง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับแต่มันดีมาก แต่วันอีกเอ้ย ให้ ลืมไปเลยมันจะติดลบ เป็นหนี้ทิ้งไว้ก่อนตาย130 บาท ใครก็ได้จ่ายแทนที <laughs> เอาละครับเมื่อเราใช้ชีวิตมาถึงจุดๆหนึ่ง ชีวิตของเราก็ต้องลงเอยที่นี่ครับ โลงศพ ไม่มีใครหนีความตายไปได้ แม้ว่าเจ้าจะยิ่งใหญ่ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา ผมแปลได้ นิดนึง เขา ชอบเล่นฟุตบอลนะ ชอบเล่นฟุตบอลมากเขาเป็นผู้เล่นที่ดี เขารับฟังเพื่อนเพื่อนทุกคนเวลามีปัญหา เขาโสดแค่นี้แหละไม่มีใครเอา ทุกคนจะจดจำเขาในมุมมองที่ดี เขา โอ้ย ทำไมไม่เอาสาวนั้นเป็นเมียเลยวะ สุดที่ โคควิก ประมาณว่า สงสารก็เลยให้อะไรประมาณนี้นะครับ ที่นี่ไม่ใช่บ้านอ้าวชิบหายไม่น่าซื้อเลย เขาว่า no life home แปลว่าไม่ใช่ เขาบอกว่าพนักงานนี้เป็นคนดีขยันประมาณนี้ Mary is not always request <laughs> I like ฉันไม่ชอบไม่แต่งงานนะไม่อยากแต่งงานมั้ง ประมาณนี้ถ้าผมแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ มันไม่อิสระ เหมือนกันเหตุผลเดียวกัน ตกลงใครปฏิเสธใครวะ <laughs> อันนี้เป็นตอนที่สำเร็จงานนะ มันบอกว่าคิดถึงเพื่อนคนนี้ ฉันช่วยเพราะว่าเธอดูเหนื่อย แล้วก็เป็นเด็กใหม่The dream have อันนี้แปลไม่ได้ครับขอโทษครับ ทำไมเป็นแบบนี้วะ อันนี้ก็เพื่อนเราอีกคนนึง ฟุตบอลคือชีวิตของฉันฉันมีความสุขที่ได้เป็น นักฟุตบอล แต่คราวก่อนอะ ไม่นะ <laughs> เป็นไปเป็นมาตายเฉยเลย จริงๆ อันนี้คิดถึงพ่อแม่ ในที่สุดก็จะได้เจอพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งโอ้โหดราม่า <coughs> เอาละครับ เท่านี้ก็ ถึงเวลาสมควรแล้วถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ